ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับมาอยู่กับช่อง เฟิร์สเคแล้วก็สวัสดีชาวสายหมอบชาวสายแว้นชาว เวฟชาว อะไรครับคนนี้ครับชาวเด็กวันเทวดาตัวน้อยครับเนี่ยวันนี้ก็จะมา อินเทวดาตัวใหญ่ครับวันนี้ก็จะมา inbox คิดว่าอะไรครับเนี่ยใส่อันนี้
inbox เด็ก
เนี่ยครับคืออะไรครับแล้วก็
ผมว่าขาตั้งครับ
นะ
ขาตั้งครับ
จิ้มกระป๋องครับ ยาว
ครับ
เนี่ย เปิดแล้วนะครับ ว้าว เอฟเฟกต์เร็วๆนะครับ นี่คือโช้ค อันนี้นะครับโช้คพอช โช้คพอชแท้เลยครับ นะครับ ดูใกล้ๆดีครับ
หรือของหันแล้ว
มาดู เนี่ยครับของแท้งานเลเซอร์ ผมซื้อมาจาก Lazada ราคา 1,250 บาทครับ นี่ เมื่อกี้แฟนเก่าเพื่อนผมอันนี้ครับ ผ่านไป นี่เดี๋ยวเราก็จะมาถอดใส่แล้วขอตัวถอดเฟรมแป๊บหนึ่งนะครับ
พี่นิวครับทำไมพี่ชอบล่อหญิงเข้าห้องครับ
ไม่รู้ครับขอโทษก่อนเถอะ
นี่นะครับตอนนี้ก็ได้ทำการ จะใส่โช้คแล้วนะครับ
รอครับ
นี่ ลอง
ได้ยินเหรอ
ผมว่าน่าจะได้โหลดหน้าอีกนะครับ
แล้วใส่ยีนเหรอ ใส่ยีนเหรอ
ว่าไปเลย เดี๋ยวต้องลองปรับรีบาวอะไรไม่รู้ด้วยนะครับ
ใส่
เนี่ย อันนี้อยู่ไหนอะเบอร์14
สี่ฝั่งนู้น
เนี่ยครับ ได้ยังครับแต่ก็
ยกรถยกขึ้นได้แต่ยกขึ้นได้แต่เดี๋ยวยกขึ้นได้แต่
ครับ
ไปยงเลย
นี่ครับ
มีเสียงนะครับ
สมาคมดาวรถแล้ว
ต้องปรับอีกหน่อยครับ เนี่ยเดี๋ยวขอปรับก่อนนะครับ มันต้องแบบแข็งๆอีกหน่อย ดึงรถหน่อยครับเหยียบหน่อยครับ
หนุ่มๆนี่ครับ
ลองดู
เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ปรับอะไรเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ผมว่ารถผมสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับหน้าเหงียนไหมครับ คุณนิวครับ
เงียนครับ
ฮะ
เงียนครับเงียนนิดหน่อยครับ
อ๋อมันอยู่ที่สูงครับ เนี่ย
น่าต้องต่ำดีครับ
นะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนใส่อาร์มครับ ได้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปรอเปลี่ยนใส่อาร์มปาวานนะครับ ก็คลิปนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเฟิร์สเทนะครับ ตอนนี้มาถึง 586 sub แล้วครับ ก็ให้ถึงพันเร็วๆครับ มาอยู่กับครอบครัวเฟิร์สเทครับ บ๊ายบายครับ